สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ ทุกๆคนเลย และที่สำคัญสวัสดีอาจารย์ผู้สอนปลายทางทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางปลายทางด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็แปดนาฬิกาแล้วนะคะ ก็ให้เวลาพวกเราเนาะเตรียมความพร้อมนะคะ ประมาณสักห้านาทีเนาะในการที่จะเข้าห้องเรียนมา เพราะว่าเราเจอกันคาบแรกเลย วันนี้วันที่สี่ธันวาคมนะคะ ซึ่งหลายๆโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมนะคะ ถวายพระพรนะคะ น่าจะเสร็จประมาณสักเก้าโมงเนาะก็จะเข้ากันมา ส่วนคนที่เรียนอยู่ก็คือเรียนตามปกติเลยนะคะ ตอนนี้นะคะใครพร้อมที่จะเรียนกับอาจารย์บิ๊กแล้วบ้าง เช็คชื่อนิดนึงดีกว่านะ Skype มาเลยนะคะ มีช่องทางที่เราจะคุยกันหลายทางมากนะนะคะ ก็คือช่องทางใน Skype ที่เราจะคุยกันตอนนี้เนาะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ PLMS e-Learning นะคะ อย่าลืมเข้าไปในช่องแชทด้วยนะ เมื่อวานนี้เราแชทกันแล้วนะคะ แชทกันมันเลยนะคะ ได้ทดลองใช้กันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ควบคู่กันไปด้วยในระหว่างที่เราเรียนหรือว่าเข้าห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะตามกำหนดการของอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่ายังเรียนภาคทฤษฎีอยู่ใช่ไหมลูก เมื่อวานนี้นะคะเราเจอกัน เราก็ได้แนะนำรายวิชาไปแล้วว่าวิชาพิมพ์ดีดอังกฤษเนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง เราเรียนแล้วเราจะได้อะไร แล้วเราทำยังไงนะถึงจะได้เกรดสี่นะ มาที่สไลด์ของเราค่ะเด็กๆคะหน่วยการเรียนที่หนึ่งเนาะนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนที่หนึ่งอ่าจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ เราก็จะสามารถอธิบายความหมายของคอมพิวเตอร์ได้ ระบุองค์ประกอบแล้วก็ส่วนประกอบได้นะคะอ่ะเราเรื่องแรกเลยวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะเรียนกันแบบชิวๆนะวันนี้นะนะคะ ไม่ต้องเครียดเนาะเช้าๆอยู่ต้องสดใสร่าเริงนะนะคะ ความหมายของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ นักเรียนคะหนังสือเรามี เราก็ต้องเปิดควบคู่กันไปด้วยนะคะ หนังสือจะอยู่หน้าที่ห้าในหนังสือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าที่ห้านะ หน้าที่ห้าหน้าลักษณะเป็นอย่างนี้นะอ่าโอเค เห็นหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก็คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะแบบอัตโนมัติทำหน้าที่ใช้สำหรับการแก้ปัญหาต่างๆที่ง่ายและซับซ้อน โดยวิธีการทางคณิตศาสตร์ นะคะอา อาจารย์แนะนำว่าถ้านักเรียนจะเลคเชอร์ก็ได้ หรือถ้านักเรียนเปิดมีหนังสืออยู่แล้ว นักเรียนใช้ปากกาไฮไลท์อะค่ะ แล้วก็เขียนเพิ่มเติมในหนังสือได้เลย หนังสือเราใช้ให้คุ้มลูก หนังสือเราใช้ให้คุ้มเนาะนะคะ ถ้าในหนังสือเห็นไหมคะ ก็จะมีความหมายคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะอ่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์ใช้เป็นเครื่องช่วยในการจัดการข้อมูลนะคะ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นตัวเลขตัวอักษร สัญลักษณ์ต่างๆนะคะเออใช่ไหมคะ โดยคุณสมบัติที่สำคัญของไอ้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือทำให้ทำไมคะ การที่สามารถกำหนดชุดคำสั่งล่วงหน้าได้ทำงานได้หลายรูปแบบใช่ไหมคะและที่สำคัญอำนวยความสะดวกให้เราด้วยนะคะข้อดีของคอมพิวเตอร์คืออะไรลูก ข้อดีของคอมพิวเตอร์คืออะไรคะไหนช่วยบอกอาจารย์หน่อยว่า ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างอย่างข้อดีใน ความหมายในหนังสือเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องรวดเร็วลดการทำงานซ้ำซ้อนแต่อาจารย์อยากทราบข้อดีในแง่ของนักเรียนบ้างอ่า ข้อดีในแง่ของนักเรียนบ้างว่าสำหรับนักเรียนนะคะคิดว่า คอมพิวเตอร์มีข้อดีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราดีกว่าเนาะอ่ะ ตอนนี้กำลังมึนๆอึนๆกันอยู่นะต้องแบบว่า กระฉับกระเฉงฉับไวแล้วนะคะตอนนี้อาจารย์ถามคำถามแล้วแล้วนะคะให้ตอบมาทางสกายแล้วนะคะถามว่า ข้อดีของคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับในความคิดของนักเรียนที่นักเรียนพบเจอในคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อดีเนี่ย มีอะไรบ้างอ่ะอาจารย์บิ๊กนะคะรอคำตอบของเด็กๆทุกคน จะมีศูนย์การเรียนไหนนะคะที่ สามารถนะคะ เออกำลังมึนอยู่ <laughs> เอารอนะอาจารย์รอคำตอบ ข้อดีของคอมพิวเตอร์ในความคิดของนักเรียนคืออะไรไม่มีถูกไม่มีผิดอ่ามีคนกำลังพิมพ์แล้วนะคะอ่ะรอรอรอเรามาดูคำตอบนะคะจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการปราจีนบุรีกันบ้างดีกว่าเนาะเขาบอกว่าข้อดีนะคะเอาไว้สืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในการเรียนรู้นี่นะคะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่ใช้สื่อสารกันทางโลกออนไลน์ทำให้เราสื่อสารกันได้ไกลก็เหมือนใกล้ประมาณนี้ใช่ไหมลูกอ๋ออ่ะแต่ตอนนี้ก็ต้องตบมือรัวๆนะคะให้กับพาณิชยการปราจีนบุรีค่ะ โอเคได้แรงเสริมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเก่งมากค่ะทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีใช่ไหมลูกนะคะเราเอ่อข้อดีของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยแล้วก็มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ในทุกๆด้านในชีวิตประจำวันในรอบตัวเราด้วยเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูประโยชน์นะคะในงานด้านต่างๆว่ามีงานด้านอะไรบ้างอันนี้เพื่อนตอบมาว่าสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมในการเรียนรู้ก็คือเป็น ด้านการศึกษานั่นเองเนาะนะคะอ่ะมีใครสงสัยในเรื่องของความหมายของคอมพิวเตอร์ไหมคะ ไม่มีเนาะอ่ะอาจารย์ไปที่หัวข้อถัดไปเลย นะคะอย่างที่เพื่อนบอกเมื่อตะกี้นะคะ ข้อดีมันมีในหลาย ๆ ด้านมันมีข้อดีแล้วแหละคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถช่วยลดการทำงานของเราได้นะคะ แล้วก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น ใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ประโยชน์ในเรื่องแรกนะคะ ก็คือด้านการศึกษา ใช่ไหมคะ ด้านการศึกษาแน่นอนตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการสอนนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะ เป็นสื่อในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน อ่า เป็น เป็น เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งเลยนะคะ และที่สำคัญนักเรียนก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นหาข้อมูลในการเรียนต่างๆด้วย เหมือนที่ปราจีนบุรีบอกนะคะ ฉะนั้นด้านการศึกษา แน่นอนว่ามันอยู่กับเราตลอดตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่เล็กเลยจนถึงระดับนะคะ อุดมศึกษาเลยก็ว่าได้นะคะ ใช้ในแม้กระทั่งนักเรียนขาในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีคอมพิวเตอร์ให้เราเหมือนกัน ก็เป็นในเรื่องของการทำงานกัน เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวอาจารย์พูดถึง แต่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของด้านการศึกษาก่อน ภาพนี้ อันนี้คือสอนทำอะไรคะ นักเรียนพอมองออกไหม ชุดเป็นชุดของนักเรียนปัญญาภิวัฒน์เรานี่แหละอ่า ชุดนี้เป็นชุดที่นักเรียนปัญญาภิวัฒน์เราคือเราจะใส่ไทสีแดงใช่ไหมอ่า สีสูทเนี่ยแต่ละสถาบันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้พูดถึงในปัญญาภิวัฒน์นะคะ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนวิทยาลัยก็จะใส่มียูนิฟอร์มของตัวเอง อันนี้เป็นห้องนะคะสำหรับสอนในเรื่องของการคิด เงิน เครื่อง เครื่องคิดเงินนะคะ ที่อยู่เคาน์เตอร์นะคะ ก็มีการอบรมให้ อ่า ตรงนี้แหละก็เป็นการนำคอมพิวเตอร์กับงานด้านศึกษาก็คือให้เราได้การเรียนรู้การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนั้นๆนะคะ อ่ะ เราไปดูประโยชน์นะคะ ในเรื่องต่อไปกันเลย ในเรื่องของด้านธุรกิจค้าขายนะคะ แน่นอนเลยเมื่อกี้เลยนะคะ เราเอ่อใช้คอมพิวเตอร์ในการทำไมคะ บวกลบเลขใช่ไหม คิดเงิน อ่า ธุรกิจค้าขายหรือแม้กระทั่งเอ่อธุรกิจอื่นๆที่เราจะทำการวิเคราะห์ เราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์อย่างเงี้ยนะคะ เช่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้เป็น เป็น เป็นในเรื่องของด้านธุรกิจ ได้ด้วย เช่นขายของออนไลน์อย่างเงี้ยได้ไหม เออ เห็นขายของกันเยอะเลยอะนะคะ ธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มาแรงมากใช่ไหมคะ อ่า ขายทุกอย่างบน อินเทอร์เน็ตนะคะ บนคอมพิวเตอร์แล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถจับจ่ายใช้สอยกันได้เลย อ่า ด้านธุรกิจค้าขาย คอมพิวเตอร์กับงานธนาคาร การเงินใช่ไหมคะ ธนาคารการเงินต่างๆนะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆที่นักเรียนเห็นในรูปนี้ คอมพิวเตอร์ก็มีส่วนเข้าไป ทำไมคะ มีบทบาทด้วยนะ เรากดเงินมา เงินเราจะออกทุกวันที่สิบใช่ไหมคะ เราก็จะไปกดกันมาชะจับจ่ายใช้สอยนะคะ ฉะนั้นนะคะ กับการเงินการธนาคารต่างๆ ก็สามารถ คอมพิวเตอร์ก็ไปมีบทบาทด้วยทั้งสิ้นเลย งานด้านไหนอีก ราชการใช่ไหมคะทำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ราชการต่างๆต่อพรบ อุ้ยทุกอย่างเลยที่เป็นงานราชการต่างๆก็มีคอมพิวเตอร์เข้าไปช่วยในการจัดการเพื่อทำให้ทำไมคะเร็วแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้น ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ทำบัตรประชาชนแป๊บเดียวเองใช่ไหมถ่ายรูปปุ๊บปริ้นบัตรออกมาได้เลยอะนะคะมันเร็วถึงขนาดนั้นเลยเนาะฉะนั้นก็ช่วยล่นระยะเวลาในการทำงานได้เห็นไหมคะมีบทบาทในงานด้านต่างๆแทบจะทุกทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยก็ว่าได้เนาะรูปแรกเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรไหนบอกอาจารย์หน่อยซิดูออกไหมคะ คอมพิวเตอร์กับงานอะไรคะรูปแรกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนเรื่องของนะคะสแกนเอ็กซเรย์ดูว่าเราเป็นโรคอะไรก็มีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยวิเคราะห์นะคะช่วยให้มันเห็นภาพนะเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะอ่าสหวิทยาการแพทย์ค่ะอาจารย์นะคะแล้วทางด้านขวามือล่ะคะสีส้มๆ คอมพิวเตอร์กับงานด้านอุตสาหกรรมว้าวนะคะจันทบุรีเป็น จังหวัดที่เป็นแหล่งเลยนะคะต้องตอบได้อยู่แล้วเนาะนะคะ <laughs> อุตสาหกรรมนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะอ่ะด้านอื่นนักเรียนเลคเชอร์เพิ่มเติมเนาะด้านการแพทย์แล้วก็อุตสาหกรรม นะคะอ่ะจบแล้วค่ะในเรื่องของความหมายนะคะแล้วก็ข้อดีประโยชน์ในด้านต่างๆเรื่องต่อไปเราจะมาดูในเรื่องขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นักเรียนคะให้นักเรียนดูหน้าที่ห้าต่อไปเลยเนาะส่วนประกอบหลักของเจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์แน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่เราเห็นการที่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย จะทำงานได้นะคะก็ต้องมี จอภาพใช่ไหมลูกมีจอภาพก็คือหน้าจอมอนิเตอร์นั่นเองต่อมา มีจอภาพแล้วเป็นอุปกรณ์ในการแสดงผลในการทำงานใช่ไหมคะเพื่อให้เราเห็นหน้าจอว่าตรงนี้เราทำอะไรอยู่ใช่ไหมอ่าต่อมาข้อที่สองอุปกรณ์ที่เรียกว่าเคสหรือว่า ซี พี ยู เคสนะคะคือหน่วยประมวลผลกลางนะคะทำให้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถทำงานได้ต่อมาลำโพงอ่าปกติตรงนี้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะนะคะก็คือทำให้มีเสียงออกมาใช่ไหมดูหนังฟังเพลงเสียงกระหึ่มขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของลำโพงของนักเรียนหรือท่านไม่มีตรงนี้จะฟังได้ไหมคะเสียงก็ออกจากเคสได้ค่ะ นะคะเสียงก็ออกจากเคสได้เหมือนกันเนาะ ต่อมาข้อที่สี่คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนะใช้สำหรับป้อนข้อมูลหรือคำสั่งนักเรียนจดคร่าวๆพอเพราะว่าในหนังสือเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะคะนักเรียนดูประกอบกับหนังสือไปด้วยเนาะแล้วก็ข้อที่ห้านะคะเมาส์ นะคะเมาส์เป็นอุปกรณ์สำหรับทำไมคะใช้ชี้เลือกส่วนต่างๆใช้ควบคุมหน้าจอบนเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองถ้าพูดถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมีพวกอะไรคะเมาส์เครื่องปริ้นเว็บแคมเครื่องสแกนเนอร์ พวกนี้นะคะอ่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงออกมาอีกเราเรียกว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ นี่อาจารย์เฉลยใบงานไปแล้วนะเนี่ย <laughs> องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีที่เรารู้จัก หนึ่งถึงสาม ข้อแรก ใช่ไหมฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ peopleware ข้อที่สี่นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือข้อมูลและสารสนเทศ เดี๋ยวเรามาดูความหมายทบทวนความหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเจ้าฮาร์ดแวร์เนี่ยคืออะไร ไอ้ซอฟต์แวร์เนี่ยคืออะไรนะคะ peopleware คืออะไร ข้อมูลแล้วก็สารสนเทศเนี่ยคืออะไร เรามาดูความหมายของเจ้าฮาร์ดแวร์ดีกว่านะคะ ฮาร์ดแวร์อาจารย์บอกไว้แล้วเนาะจำง่ายๆเลย ฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ชิ้นส่วนของเจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ที่สามารถทำไมคะ จับต้องได้ เช่น กล่อง ซี พี ยู ใช่ไหมคะ เคสเนี่ยจับต้องได้ละ จอภาพ มอนิเตอร์ก็เป็นฮาร์ดแวร์ แป้นพิมพ์ เมาส์ เครื่องพิมพ์ เครื่องสแกนภาพนะคะ มีอะไรอีก แฟลชไดรฟ์ ซี ดี memory มีอะไรอีกคะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ปรินเตอร์ใช่ไหมเครื่องพิมพ์ไปแล้วนะคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เว็บแคม โปรเจคเตอร์ ได้ไหมได้เป็นอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ทั้งหมด ไมโครโฟนนะคะ ได้หมดเลย ก็คือเป็นฮาร์ดแวร์นั่นเอง คืออุปกรณ์ชิ้นส่วนนะคะ ที่สามารถจับต้องได้ อ่ะ ข้อที่สองค่ะ เจ้าซอฟต์แวร์นะ ง่ายๆเลยก็คือเป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ทำไมคะ ใช้สั่งงานให้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานนะคะ โปรแกรมนะคะ ที่ทำที่ที่ทำให้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานก็จะมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ก็จะเป็นพวก Windows ใช่ไหมคะ อ่า Windows เซเว่น Windows แปด Windows เอ็กซ์ พี Linux อะไรก็จะเป็นระบบปฏิบัติการนะคะ ที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน พอลงระบบปฏิบัติการเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเจ้าโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่เราได้ใช้งานกันทุกวันนี้ก็จะมีอะไรคะ Office ใช่ไหมคะ Office Microsoft Office Word Excel PowerPoint ต่างๆนะคะ หรือโปรแกรมอื่นๆที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอใช่ไหมคะ Premiere Pro Sony Vegas อ่า นะคะ มีโปรแกรมอะไรอีกที่เรารู้จัก เอาซอฟต์แวร์ที่นักเรียนแบบว่ารู้จัก มาดีกว่า มีอะไรไหมคะ ซอฟต์แวร์ ไลน์ ไลน์ ใช่ซอฟต์แวร์ไหมคะ ที่เราเอาไว้ลงที่เครื่องที่เป็น พี ซี ของเราเนี่ย ไลน์ เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ใช่ไหม เป็นไหมนักเรียนคิดว่าเป็นไหม คือเราลงโปรแกรม ไลน์ ไว้แล้วเราก็แชท คือเราไม่ เราแชทได้ทั้งมือถือใช่ไหม แล้วก็ในเครื่องด้วยใช่ไหม ใครเคยใช้บ้าง อันนั้นก็เป็นโปรแกรมเหมือนกันนะ เออ เป็นโปรแกรมเหมือนกันนะคะ เอ่อ เว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็เป็นโปรแกรมเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Internet Explorer นะคะ Firefox นะคะ Safari พวกนี้เป็นโปรแกรมทั้งหมดเลย เป็นซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะคะ เออ หัดใหญ่สวัสดีค่ะ เริ่มทักทายกันมาแล้วเนาะนะคะ ศูนย์การเรียนไหนที่เพิ่งเข้าห้องเรียนมานะคะ อย่าลืมทักทายจันบิ๊กด้วยนะ จันบิ๊กเหงาแล้วตอนนี้ นะคะ อ่ะโอเค ซอฟต์แวร์เนาะเป็นโปรแกรมหรือชุดคำสั่งทำหน้าที่ควบคุมเจ้าฮาร์ดแวร์อีกทีหนึ่งเนาะให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานนะคะ ซอฟต์แวร์จะมีสองแบบนะ ซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ ซอฟต์แวร์ระบบก็คือพวกเจ้าระบบระบบปฏิบัติการต่างๆเนาะที่เป็นพวก Windows ต่างๆนะคะ ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็จะเป็นโปรแกรมนะคะ เช่นโปรแกรม Office ต่างๆนะคะ Adobe อะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูที่ Peopleware ก็คือคนที่ใช้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้นี่เองนะคะ ก็จะมีคนที่จัดการนะคะ จัดการระบบ คิดวิเคราะห์ระบบ เขียนโปรแกรม และเราสุดท้ายเราเป็น user นะคะ user ก็คือใช้คอมพิวเตอร์นั่นเอง ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบที่สี่ก็คือข้อมูลและสารสนเทศ มาเลยนะคะ จะประกอบไปด้วยสองคำนะนักเรียน ข้อมูลกับสารสนเทศนะคะ เรามาดูข้อมูลก่อนนะคะ ข้อมูลนะคะ ก็คือข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วใช้ตัวเลขนะคะ ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ทำความหมายแทนสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เช่นข้อมูลใช่ไหม อาจารย์จะยกตัวอย่างนะ คะแนนสอบวิชาพิมพ์ดีดของนักเรียน อันนี้เป็นข้อมูลนะคะ คือมันเป็นข้อมูลยังยังไม่ได้ผ่านการนำไปวิเคราะห์ ถ้าผ่านการนำไปวิเคราะห์แล้วก็จะเรียกว่าสารสนเทศนะคะ ถ้านำข้อมูลไปวิเคราะห์แล้วนะคะ ในเรื่องของคะแนนสอบวิชาพิมพ์ดีดใช่ไหม พอนำไปวิเคราะห์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นเกรดเฉลี่ยของวิชาพิมพ์ดีดของนักเรียนแต่ละคน อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนำไปวิเคราะห์นำไปหาค่าเฉลี่ยแล้ว เป็นข้อเท็จจริงนะ ข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงที่ได้จากการรวบรวมนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขตัวอักษรสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นรูปภาพ หรือว่าเป็นเสียงอะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยทำการประมวลผลให้เป็นสารสนเทศต่อไป เช่นเราหาค่าเฉลี่ยเราเราไม่เราต้องมานั่งคำนวณมือได้ไหมคำนวณได้ค่ะ แต่มันช้า แต่ถ้าเราเอาไปใส่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ปุ๊บ โอ้ยคำตอบมันออกมาแบบอัตโนมัติมากในพริบตาเดียวเท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเอ่ออายุของพนักงานในในบริษัท ซี พี โอ อย่างเงี้ย ถ้าเราอยากต้องการหาค่าเฉลี่ยแล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมคะ ไปใส่ใน Excel ใช่ไหมลูก กดนะคะคำสั่ง สูตรคำนวณ average ออกมาเป็นค่าเฉลี่ยแล้วอะคือมันไวมากนะคะฉะนั้นฉะนั้นข้อมูลกับสารสนเทศเนี่ย นะคะก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะนะคะในการประมวลผลข้อมูลนะคะอาจารย์ยกตัวอย่าง ตัวอย่างของข้อมูลนะที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนาะคะแนนสอบวิชาพิมพ์ดีดของนักเรียนอายุของพนักงานราคาขายคำตอบที่ผู้ถูกสำรวจตอบในแบบสอบถาม นะคะนี่คือข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาซึ่งต้องเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับสารสนเทศซึ่งเราจะนำไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยนำไปเข้าสารสนเทศคือนำไปประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์นะคะเพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นข้อมูลที่สามารถนำไปอ้างอิงได้แล้วก็ นำไปพัฒนาได้เช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปนะคะผล ของความพึงพอใจที่นักเรียนมีต่อครูผู้สอนต้นทางอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะ ครูผู้สอนก็สามารถที่จะรู้ได้ว่านักเรียนมีความชอบอาจารย์ในระดับไหน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะนะคะสารสนเทศ information ข้อมูลก็คือ data นะลูกนะภาษาภาษาอังกฤษก็คือ data ส่วนสารสนเทศก็คือ information ก็คือข้อสรุปต่างๆที่ได้จากการนำข้อมูลจากการนำข้อมูลตรงนั้นนะคะมาวิเคราะห์มาผ่านวิธีการที่ได้กำหนดขึ้นเพื่อนำข้อสรุปเนี่ยไปใช้หรือว่าอ้างอิงใช่ไหมคะอ่าเหมือนที่อาจารย์บอกเป๊ะเลยนะคะนี่คือสารสนเทศอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนาะเช่นคะแนนสอบของนักศึกษา นะคะเป็นข้อมูลใช่ไหมเมื่อผ่านกระบวนการตัดเกรดแล้วก็จะได้เกรดเนี่ยที่เรียกว่าเป็นสารสนเทศเกรดสี่เกรดสามเกรดสองเกรดหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะตอนนี้นะคะนักเรียนเอ่อเรียนกับอาจารย์นักเรียนก็ได้คะแนนไปนักเรียนก็ได้ข้อมูลอาจารย์ก็ได้ข้อมูลจากนักเรียนว่านักเรียนคนนี้เเกณฑ์การประเมินครั้งที่หนึ่งนักเรียนได้สิบคะแนนครั้งที่สอง ห้าคะแนนพอเมื่ออาจารย์เอาไปเข้าระบบคอมพิวเตอร์ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยอาจารย์ประมวลผลนะคะอาจารย์ก็จะได้เกรดของนักเรียนออกมาทีนี้เรามาดูตัวอย่างของสารสนเทศกันบ้างนะคะอย่างเช่นนะคะเมื่อทำเป็นสารสนเทศแล้วอะไรบ้างเกรดเฉลี่ยนะคะ อายุเฉลี่ยราคาขายสูงสุดนะคะข้อสรุปจากการสำรวจคำตอบในแบบสอบถามอันนี้คือกระบวนการที่เราผ่านผ่านการคำนวณผ่านการวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราถึงเรียกว่าเป็นสารสนเทศอ่าเดี๋ยวเรามาทำใบงานกันเนาะตอนที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้กันก่อนเลยเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันคำสั่งก็คือให้นักเรียนวาดเครื่องเอ่อคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างน้อยสองชิ้นนะคะแล้วก็อธิบายว่าส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างพร้อมทั้งบอกอุปกรณ์แต่ละชิ้นมีหน้าที่การทำงานอย่างไร สิบห้า นาทีหลังจากนี้นะคะ ใครมีอะไรที่สงสัยนะคะ สามารถสอบถามอาจารย์ได้ การบ้านให้พวกเราหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อให้พวกเราเนี่ยจับกลุ่มกันสามคนสามคนเท่านั้นก็คือจะให้ง่ายๆเลยก็คือจับกลุ่มบูรณาการนั่นแหละ นะคะ จับกลุ่มบูรณาการนั่นแหละ อาจารย์ไม่ขออะไรมากขอนิดเดียวนะคะ เป็นการซักซ้อมในการทำโฆษณาของเราด้วยไปในตัวเนาะ ตอนที่สองจากใบงานเนี่ย ถ้านักเรียนดูในระบบ พี แอล เอ็ม เอส ใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่หนึ่งตอนที่สอง นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยจับกลุ่มกันสามคน นะคะ ถ่ายวิดีโอเอามือถือละของเราเนี่ยค่ะ ถ่ายง่ายๆนะคะ ความยาวไม่จำกัด จะแป๊บเดียวจะยังไงอะไรก็ได้นะคะ อาจารย์มีหัวข้อให้เลือกเนี่ยสามหัวข้อตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ การดูแลรักษาแป้นพิมพ์ การทำเครื่อง การทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ อาจารย์ตกนะคะ การทำความสะอาดนะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์ ก็คือเครื่อง เครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเช่นเราจะปัดฝุ่นเช็ดนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์กี่ครั้งอะไรกันยังไงก็ว่าไป สาม การดูแลรักษาเครื่องพิมพ์ ก็คือเครื่องปริ้นนั่นเอง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมติ กลุ่มนี้เลือกการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็มีคอมพิวเตอร์ในห้องห้องแลบของเราห้องเรียนห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมนักเรียนก็ ไปหามาก่อนข้อมูล วิธีการทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะ ในการทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างน้อยควรทำความสะอาดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยการปัดฝุ่นนักเรียนก็ทำท่าปัดฝุ่นไปนะคะนำผ้านะคะ ผ้าไม่ควรเปียกเกินไปนะคะ เป็นผ้าหมาดๆเช็ดทำความสะอาดด้วย จบ คำสั่งเนี่ยนักเรียนสามารถดูได้เลยเนาะคำสั่งเนี่ยดูได้จากที่ไหนคะอาจารย์นะคะ ใน PLMS นะคะ ในรายวิชาพิมพ์ดีดของอาจารย์ แล้วก็เข้าไปหน่วยที่หนึ่งใบงานหน่วยที่หนึ่งคลิกเข้ามาก็จะมีนี่เลย ตอนที่สอง นะคะ สายมิตรปาซีบอกว่าอาจารย์หนูอัพไม่เป็นนะทำยังไงคะนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ นักเรียน มีอ่ะนะคะเขาเรียกว่ามี Gmail อ่าอย่างแรกเลยอันดับแรกต้องมี Gmail ก่อน นะคะ เมื่อนักเรียนมีอีเมลของ Gmail นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ มีเป็นของตัวเองก็ได้ หรือจะตอนนี้ยังไม่มียังไม่พร้อมไปยืมของเพื่อนมาก่อน หรือจะสมัคร Gmail ก็ได้ หรือถ้าใครมีมือถืออยู่แล้ว นะคะ มีมือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่าเป็นอะไรที่ใช้ Gmail อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถสมัครได้เลย ก็คือให้นักเรียนเนี่ยลงชื่อเข้าใช้ นะคะลงชื่อเข้าใช้ใส่อีเมลของเราใส่รหัสผ่านของเราแล้วนักเรียนพอเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บนะคะนักเรียนก็มาที่ช่องอัปโหลดตรงนี้ ง่ายมากนักเรียนนะคะมาที่ช่องอัปโหลดเดี๋ยวอาจารย์จะเข้า Gmail ของอาจารย์ก่อนนะ อันนี้คือการเข้าสู่ระบบนะคะลงชื่อเข้าใช้แบบนี้เลยรอแป๊บหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็กดทำตามขั้นตอนของเขาเลยเห็นไหมคะคลิกคำว่าอัปโหลดนะคะแล้วก็คลิกที่เลือกไฟล์ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของนักเรียนแล้วก็อัพขึ้นไปแล้วก็เสร็จแล้วมันจะมีลิงก์นะคะให้นักเรียนเนี่ยนำลิงก์มาให้อาจารย์บิ๊กแล้วก็เอามาโพสต์กันนะคะในช่องแชทหรือว่ากระดานสนทนาส่งงานค่ะจากศูนย์ไหนอะไรก็ว่าไปอาจารย์อยากดูว่านักเรียนเนี่ยมีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างไรบ้างนักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ใน Facebook เยอะแยะมากมายเลยนะคะหาข้อมูลก่อนหาข้อมูลก่อนเนาะนะคะทำคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องมีกราฟิกอะไรเยอะแยะมากมายแค่อธิบายให้อาจารย์ทราบว่ามันมีวิธีการยังไงโอเคไหมคะโอ้ชัดเจนเนาะแจ่มแจ้งเลยนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของอาจารย์บิ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสามนาทีสุดท้ายวันนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็ล่ำลากันดีกว่านะคะเจอกันอีกทีนึงก็ วันพฤหัสหน้าคือมันเป็นวันหยุดใช่ไหมวันที่สิบ เอ่อสิบธันวาเป็นวันหยุดเราจะเจอกันแค่เอ่อวันศุกร์นะคะวันศุกร์ตอนวันที่สิบเอ็ด นะคะวันที่สิบเอ็ดแล้วก็เจอกันคาบบูรณาการวันพุธ นะคะฉะนั้นเอ่อเราจะหายไปสองคาบฉะนั้นอาจารย์ก็อาจจะต้องเร่งเนื้อหากระชับเราเรียกว่ากระชับเนื้อหานิดนึง นะคะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าละกันนะคะวันนี้อาจารย์บิ๊กต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆศูนย์การเรียนทุกๆวิทยาลัยเครือข่ายทุกๆโรงเรียนเครือข่ายและขอขอบคุณอาจารย์ผู้สอนปลายทางทุกๆท่านเลยนะคะที่วันนี้ก็ดูแลควบคุมแล้วก็นักเรียนก็มีความตั้งใจในการเรียนดีมากนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์บิ๊กต้องลาไปก่อนแล้วนะคะหากมีข้อสงสัยประการใดนะคะสอบถามมาได้ทาง Facebook หรือว่าทาง พี เอ็ม เอส ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์บิ๊กต้องลานักเรียนที่น่ารักทุกคนไปก่อนแล้วนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย